น้องจ้างรถมา จากนาจานพุ้นเด้ออ้าย มาด้วยความมั่นใจ มายามแม่ย่าสวรรค์ ของฝากของต้อนของงามงอน คือซิ้นนาจาน เอาไปต้อนแม่ย่าสวรรค์ นั่นก็คือปิ้งไก่ใหญ่ ออกจากนาจาน ผ่านดงเห็นแล้วเซโน จิตใจน้องเริ่มแตก ฮอดเซโนโทรบ่ฮับสาย ฮอดครึ่งทาง โทรไปหาสัญญาณขาดไป ฮอดเซโน